สวัสดีเพื่อนๆนะฮะอยู่ผม KK และ carano chess นะครับ ต้องขอแจ้งนิดนึงนะฮะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ผมอัพไปก็คือเจ้าคลิปตัวนี้ โลงศพทรายปิดผนึกม้ามตะนะครับ เป็นคลิปที่ผมนำเจ้าแอสเซนกาเนี่ยมาเล่นนะฮะ แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นนะครับสำหรับใครที่งงว่าประเด็นดราม่าอะไรเหรอพี่ก็คือเจ้าตัวแอสเซนกาตัวเนี้ยนะครับ ผมทำคอนเทนต์ลงนะฮะแต่ปรากฏว่ามันดันไปเหมือนกับช่องช่องหนึ่งนะครับ จริงๆผมไม่อยากจะนำเรื่องนี้มาพูดเลย ไม่อยากจะมาพูดต่อให้มันเป็นประเด็นดราม่านะฮะแต่พอดีมีน้องเข้ามาหลังไมค์ inbox เข้ามาเยอะ แล้วก็มีการคอมเมนต์เยอะมากนะครับว่าพี่ช่วยมาพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะครับผมรู้สึกเห็นแล้วมันอึดอัดนะฮะอยากให้พี่เข้ามาพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงหรือว่าสิ่งที่พี่คิดนะครับก็คือคอมเมนต์หลาย ๆ อย่างเลยนะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ และนี่คือคอมเมนต์ที่เข้ามาต่างๆ มากมายนะครับ นี่บอกว่า มีการก๊อปบ้างล่ะ อย่างงู้นอย่างนี้บ้างล่ะ เหมือนช่องนี้บ้างล่ะนะฮะโอ้โหเยอะเยอะมากเลยนะ แนะนำให้ไปดูช่องอันนั้นนะของจริงอย่างนี้อย่างงู้นเยอะเลยนะครับ คือตอนแรกอะผมก็ไม่รู้จักกับช่องช่องนี้หรอกนะฮะแต่ว่ามีการเขียนชื่อเอาไว้ในช่องของผมเยอะมาก จนทำให้ผมเนี่ยลองกดเข้าไปดูสักหน่อยละกันนะครับโอ้โหคอมเมนต์อย่างเยอะเลย คอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200 กว่าเนี่ยนะครับคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 236 คอมเมนต์นะฮะคือมันเยอะมากจริงๆนะครับปกติผมเล่น carano chess เนี่ยคอมเมนต์ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าเอง แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่คอมเมนต์เยอะมากจริง ๆนะครับ ช่องนี้นะฮะ เขาบอกว่าแนวทางการเล่นเผ่ากาอาระแห่งทรายนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเขาโพสต์ลงในน่าจะเป็นวันเดียวกันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละเวลาเขาโพสต์ตอนเช้า แต่ว่าผมมาโพสต์ตอนเย็นนะครับ และเนื้อหาของคอนเทนต์เนี่ยมันคือการใช้เจ้า แอสเซนกาเหมือนกันนะครับ แต่ผมขอแจ้งนิดนึงว่าแอสเซนกาเนี่ยในเกมอ่ะนะครับคนส่วนใหญ่เขาก็เรียกกันว่ากาอาระกาอาระเพราะว่ามันเป็นผู้ที่ใช้ทรายนะครับ คือผมไม่ได้จะเลียนแบบ ว่าชื่อกาอาระเหมือนกันนะฮะอันนี้หนึ่งเรื่องนะ คือไม่ว่าใครเล่น carano chess หรือไม่เล่นเนี่ยเขาก็เรียกแอสเซนกากันว่ากาอาระนะครับ ผมก็เรียกตัวนี้ว่ากาอาระมาตั้งนานแล้วนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับมีคนบอกว่าผมอะ วิธีเล่นเหมือนกันเลยนะครับ ก๊อปเขามาหรือเปล่านะฮะ ผมขอแจ้งนิดนึงนะครับ ใครที่อยู่ rank สูงๆนะฮะหรือว่าคนที่เล่น carano chess มาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะเข้าใจดีว่าเจ้าเอเซนกาเนี่ย มันมีมานานแล้ว มันไม่ได้เพิ่งมี มันไม่ได้เพิ่งมีมาจากคลิปของคนนี้นะครับ ผมไม่ได้อยากจะแบบไป เขาเรียกอะไรนะไปอ้างถึงชื่อเขานะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่าเจ้าแอสเซนกาเนี่ยมันมีอยู่ใน ranking นานแล้วนะครับและผมยอมรับเลยว่าผมไปเห็นมาใน ranking ไม่ได้เห็นมาจากคลิปของ ช่องนี้นะครับใน ranking มีการใช้แอสเซนกา combo กับ Beast มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกว่าคนที่ริเริ่มในช่วงแรกๆเนี่ยผมไป ลองหาข้อมูลมาเป็นช่องของน้องโยนะฮะน้องโยที่เคยติด top 1นะครับและคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการไลฟ์สดของ Facebook น้องโยนะครับนี่เขาจะมีการใช้แอสเซนกา3ดาวเหมือนกันนะครับซึ่ง combo กับ Beast นะฮะ คลิปนี้เนี่ยมีการโพสต์ไว้เมื่อวันอังคารนี้นะฮะเมื่อวันอังคารเป็นวันที่12นะครับส่วนวันนี้เป็นวันที่15เมื่อวานเป็นวันที่14เท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยมาก่อนคลิปที่มีการโพสต์แอสเซนกาเมื่อวานอีกนะครับเป็นผู้บุกเบิกเลยก็ว่าได้นะแต่จริงๆแล้วน้องโยเขามีการใช้ combo นี้มานานแล้วแหละนะครับและเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้เห็นเจ้าแอสเซนกาเนี่ยใน rank สูงๆกันอยู่บ่อยๆนะครับผมไม่รู้แน่ชัดนะว่าผู้บุกเบิกจริงๆเนี่ยเป็นใครนะฮะแต่เท่าที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องโยเนี่ยแหละนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไอเทมเป็นใจกาละมีครับ ดูดีดี
ขนาดน้องโยที่แต้ม 2,000 กว่ายังเรียกแอสเซนกาว่ากาลาเลยครับแล้วก็จะมีคนที่ ใช้ต่อเนื่องกันมาเนี่ยเป็นเวลายาวนานแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องโยหรือว่า Hot Head Gamer นะครับหรือว่าแอดปาล์มนะฮะ
อ้าวเจอหมากเดียวกันเป๊ะครับ แอสเซนก้าเราต้องวางวงเร็วๆแอสเซนก้าลูกพ่อ สวย โอ้แต่โดนยอนตัดเลือดยิง สวยเอาก่อนตายได้วางวงทิ้งไว้ครับ ก่อนตายได้วางวงทิ้งไว้ โอ้โหตายยอน สวย สวยมีเคียวไอ้น้องฟิมีเคียว
และอีกอย่างนะครับเขาก็เรียกเจ้าแอสเซนกาว่ากาละเหมือนกันนะครับ
โอ้โหกะละสองตัวป่ะ
รู้จักกันดีนะสำหรับใครที่ติดตามนะฮะเขาก็ใช้แอสเซนกาในการลง rank นะครับในการเล่น combo กับ Beast สัตว์ปีศาจเนี่ยคือมันมีมานานแล้วนะครับมันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละมาก่อนที่คลิปของคนนี้จะมีการทำขึ้นมาอีกนะครับ แล้วการที่จะเล่นเผ่าแบบเนี้ยนะครับคือมันก็ค่อนข้างแบบมันก็มีการเล่นปกติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเราเล่นเผ่าที่มันแตกต่างจากคนอื่นในการลงแรงเนี่ยอย่างเช่นถ้าผมไปเล่นเผ่านอร์แมนนะครับมันก็สู้คนอื่นไม่ได้ใช่ไหมถ้าผมไปเล่นเผ่าแท้งมันก็สู้คนอื่นไม่ได้นะครับและผมเนี่ยนะฮะก็เลยพยายามอยากจะหาคอนเทนต์ที่เพื่อนๆอ่ะสามารถเอาไปใช้ในการไต่แรงได้จริงนะครับก็เลยทำคลิปเจ้าโลงศพทรายปิดผนึกม้าอมตะขึ้นมานะครับแล้วก็ดันบังเอิญไปซ้ำกับช่องนี้ที่เขาลงก่อนผมในช่วงเช้านะฮะ คือผมก็ไม่ได้อยากจะโทษใครนะครับว่าทำไมถึงมองว่าผมเป็นคนก๊อปอย่างงู้นอย่างนี้ จากสถานการณ์แล้วเนี่ยผมลงทีหลังมันก็เหมือนกับเป็นการก๊อปอยู่แล้วเนาะนะครับผมจะอธิบายอีกหนึ่งเรื่องนะครับในคลิปของผมเนี่ยที่ลงไปเนี่ย มันจะมีการพูดถึงเรื่องการ reroll ที่ใช้เพียงแค่1เหรียญ เนี่ยมันเป็น2เหรียญนะครับเพื่อนๆสังเกตนะตัวนี้เป็น2ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขายเคสนะ เพราะผมจะเอาแอสเซนกานะครับ เงินผมมี48นะฮะเขียนว่า2ถ้าผมกดรีมันต้องหายไป2ใช่เป็น46แต่พอผมกดรีปุ๊บมันเหลือ47เท่ากับว่ามันใช้แค่เหรียญเดียว นะครับอันนี้เป็นบางคนอาจจะยังไม่รู้นะมีคนบอกมาว่าผมมันไปก๊อปช่องเขาซึ่งผมต้องบอกเลยว่าจริงๆไออันเนี้ยมันเป็นเรียกว่าอะไรนะมันเป็นสิ่งที่หลายคนอ่ะรู้กันอยู่แล้วนะครับในช่วงแรกๆที่บางคนอ่ะล็อกไว้แล้วก็ reroll เสียแค่1บาทนะครับผมยอมรับเลยว่าผมอ่ะอาจจะทำเหมือนเขาจริงแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูคลิปเขาก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่อง reroll 1เหรียญเนี่ยนะครับ มันมีคนเคยพูดเอาไว้นานแล้วนะครับมันมีเขาเรียกอะไรนะเป็นเพจของกลุ่มคน carano chess สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับแล้วเขาก็มีอะไรเขาจะเอามาแชร์กันแล้วผมก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับแล้วผมก็เหมือนกับ ซึมซับข้อมูลต่างๆนะฮะและบางทีเนี่ยผมก็เอามาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับการที่คอนเทนต์คล้ายกันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปก๊อปอย่างเดียวนะฮะผมอยากจะชี้แจงเพื่อนๆมากเลยจริงๆแล้วก็ ผมไม่สามารถไปห้ามความคิดของเพื่อนๆได้มีหลายคนบอกว่าผมก๊อปเลิกติดตามดีกว่า ก็ผมไม่สามารถห้ามความคิดได้จริงๆนะครับถ้าน้องคนไหนที่อยากจะเลิกติดตามผมก็ต้อง ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันมาเป็นเวลายาวนานแล้วและถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดตามกันต่อก็เห็นสมควรแล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมก็ยืนยัน อย่างหนักแน่นนะฮะว่าผมไม่ได้ดูคลิปของคนนี้ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปลงศพทรายอย่างแน่นอนนะฮะส่วนคอนเทนต์ที่มันบังเอิญไปเหมือนกันในวันเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามช่องเขาไว้ผมไม่ได้ดูการอัปเดตอะไรเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าผมไปก๊อปเพราะว่า rank ผมอ่ะต่ำกว่าเขาอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเอ้ยผมไปก๊อปช่องที่ ranking สูงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ผมจะเริ่มเก็บ rank อย่างจริงจังแล้วนะครับผมจะพยายามไม่เล่นเผ่าอะไรที่มันแปลกๆแล้วเพื่อให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยนะครับเห็นว่า rank ผมอ่ะ ไม่ได้แบบอยู่แค่400 500นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเล่นแต่พวกเผ่าแปลกๆไงและ rank มันก็เลยแบบไม่ค่อยกระเตื้องนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครที่คิดว่าผมก๊อปก็แล้วแต่ละกันผมไม่สามารถห้ามความคิดได้แต่ผมก็ได้มาแถลงในสิ่งที่ผมคิดจริงๆแล้วว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มีมานานแล้วนะครับสำหรับเจ้าแอสเซนกาตัวนี้นะฮะ มันมีมานานแล้ว และก่อนหน้านี้เนี่ยในเรื่องของการที่ยอมแพ้ต้นเกมเพื่อชนะท้ายเกมเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ก๊อปเขาอีก เพราะว่าผมเล่น Auto Chess มาและการ lose streak เนี่ยมันมีตั้งแต่ Auto Chess ในยุคแรก ๆ แล้วนะครับ ผมเล่น Auto Chess มา ผมเล่น Chess Rush มา ผมเล่น มันมีของ Dota ที่เขาเรียกอะไรนะหลอดอะไรเนี่ยนะผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้ว TFT อีกมากมายนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมแนว chess หมดเลย และระบบของมันคล้ายกันหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าแพ้ต่อเนื่องมันจะได้โบนัสเพิ่ม นะครับ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามันมีมานานแล้วนะครับ และผมก็ไม่ได้ไปเลียนแบบช่องอื่นนะฮะ คือคนที่เล่น chess มานานก็จะเข้าใจดีนะว่าเทคนิคแบบเนี้ยมันก็ต้องมีวนเวียนซ้ำกันไปซ้ำกันมาอยู่แล้ว ไม่งั้นจะมีบีท6-7 บ้านหรอ จริงไหมนะฮะ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ เห็นตามสมควรแล้วกันนะฮะว่าอยากจะติดตามช่องผมต่อหรือเปล่านะฮะ ผมก็คงจะพูดได้เพียงเท่านี้แหละนะครับ สุดแล้วก็เหลือแต่ที่ทางบ้านเห็นสมควรนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะก็ผม KK ก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มาอธิบายคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็คลิปหน้านะครับ ผมคิด combo หนึ่งได้นะฮะ ลองติดตามดูว่าจะเป็น combo อะไรสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again bye จ้า